วันนี้เราจะมาป้ายยาไอศครีมเจลาโต้ที่อร่อยมากๆ วัตถุดิบเนี่ยนำเข้าจากอิตาลีเลย ร้านนี้คือร้าน Daeluna นะคะ เราสั่งมาจากใน LINE MAN คือชอบมากรสนมฮอกไกโดของเขาคือหอมอร่อยสุดๆ เจ้าของร้านเนี่ยก็คือน้าแนนซี่ที่เป็นนักเรียนอังกฤษ ได้ไปเรียนทำไอติมที่ต่างประเทศก็เลยเอาวัตถุดิบนำเข้ามาจากอิตาลี มาทำเป็นไอติมโฮมเมด ไอติมเขาพรีเมียมจริงๆค่ะ อร่อยมาก เราชอบเอามากินกับพวกท็อปปิ้งต่างๆ คือฟินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเล่าต่อนะว่าทำไมชื่อร้านของเขาถึงไม่ตรงกับบนถ้วย เพราะว่าเขามีหน้าร้านอยู่แล้วชื่อ Daeluna เป็นร้านเล็กๆ สไตล์ออฟฟิศ feel คาเฟ่ไอติมที่มีที่นั่งประมาณแค่ 4-5 ที่บนถนนรัชดา 32 ค่ะ แต่ว่าคนทำเนี่ยชื่อน้าแนนซี่ก็เลยติดป้ายข้างบนว่าเป็นสูตรของน้าแนนซี่ก็เลยชื่อ Auntie Nancy ค่ะ เป็นไอติมเจลาโต้รสชาติเข้มข้นนะคะ นมฮอกไกโดนี่คืออร่อยมากๆเลย แล้วก็ยังมีอีกหลายรสชาติเลยค่ะทุกคน เขาทำสดใหม่นะ แล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีขั้นต่ำเลยค่ะ ค่าส่งแค่ 359 ส่วนในกรุงเทพเนี่ยก็คือสั่ง LINE MAN ได้เลยค่ะ